ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะทุกคน น้ำเปล่า จานช้อนส้อม และอื่นๆนะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเครื่องปรุงข้าวต้มนะคะ อืมโอ้หมูสับลอยๆเลยค่ะทุกคน ข้าวสวย อันนี้เป็นต้มยำนะทุกคน